จ้า มื้อนี้มาเจอกับน้องสมกับแม่จ้า มื้อนี้น้องสมจะมาเฮ็ดอาหารบ้านๆจ้า อันดับแรกน้องสมก็ซอยพริกหยวกจ้ะ พริกหยวกน้องสมก็ล้างจ้ะ ซอยเลย ซอยใหญ่ๆจังหน่อยมันค่อยบ่มุนจ้ะ
สิมาขั่วเฮ็ดแจ่วปลาแดก ว่าจั่งซี้แหม อย่าว่าจานนั้น
จึ๊บ
คือใส่พริกหยวกเฮ็ด อะ
ใส่พริกหยวกเฮ็ดมันค่อยแซ่บจ้ะ
เอา
โอ๊ย
เด็ดขนออกเลยแหม เด็ดขนเลยบ่ต้องฝางซั่นเด็ดออกเลย มันเด็ดได้อยู่
อะไรอยู่บ่
เสียดายของเด็ดออกมา
แป๊บนึงนี่ดิ
เออมันนั่นแหละ จุมันจะว่าบักหลาย พริกซื้อเขาเด้บ่ได้ขอเขาเด้นี่
ขีดละ6 บาทตั้งบักแพง
เออ เอาพริกน้ำใส่นี่ขั่วมันนี่ใส่กระทะนี่ใส่กระทะขั่วมันใส่เออ
มีพริกหยวกพริกเขียวพริกแดง
ขั่วแล้วจ้ะบัดเนี้ยไฟติดแล้ว
บ่ใส่น้ำนำติแม่
นี่จ้ะมีนี่มันก็มี 3-4 เมนูละจ้ะมื้อนี้เฮ็ดกับน้องส้มสองคนอีกแล้วคือเก่าละคู่หูดูโอจ้ะเดี๋ยวติดตามเมนูต่อไปเรียบร้อยแล้วอยู่ในครกนี่นี่ก็สิมานี่จ้ะขั่วแมงแมงจีซอนลุงนั่นมาหามาเมื่อคืนนี่ก็น้องตองเอ้ยสิมาขั่วแมงจีซอนจ้ะนี่แบ่งกันบักหลายคนเดี๋ยวผู้ละหลายเติบอยู่เดี๋ยวจ้ะเด้อติดตามเมนูต่อไป
ขั่วพริก มาบองปลาแดกแล้ว
ปลาแดกแก้วแต่หมูพริกขายน้องสมไปตลาดห้องกันมา
ไปซื้อของ
ตลาดวันเสาร์
อยู่บ้านน้องสมมีถุงมือเลย
ใส่ปลาแดกไปนี่
ปลาร้า
นี่ใส่หมดเลย
ปลาอะไรหายากที่สุด แม่ปลาอะไรหายากที่สุด
บ่รู้
ปลาร้า
มันลาบ่พอ
โอ้
ใส่หน่อยเจ็บหน่อยใส่หลายเจ็บหลายเพิ่นว่า
บองเป็นโตเลย
จังได้สีกชิมนะลูก
ฮึ
แซ่บคือยังว่า อันเรื่องภาพเพี้ยนบ้านอาหารบ่ฮันดีซี แซ่บคือกันปลาแดกหมู่เดียวกันนะ แซ่บๆคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยปลาแดกหมูกองเฮ็ดได้ก็แซ่บเนาะ จ้ะ ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกแล้ว เดี๋ยวลองชิมมันก่อนเป็นจั่งใด ชิมมื้อนี้หรอก แซ่บคือเก่า อ่ะ
เมนูต่อมาน้องส้มก็จะมาเฮ็ดแกงบวบใส่ปลาจ้า อันดับแรกก็เอากระเทียมพริกแห้งเกลือตำจ้ะ มันเป็นพริกแกงจ้ะ
อันนี้ก็เนื้อปลาจ้ะนี่เนื้อปลาแกะไว้แล้วปลาย่างนี่จ้ะเด้อปลาย่างนี่ก็
แกะไว้แล้ว
บักบวบจ้าบวบหอม
บักบวบ
บักบวบหอมเฮ็ดหยังกินก็แซ่บอ่อมก็แซ่บจ้าบักบวบน่ะ นี่ก็ปลาร้าเครื่องปรุงเกลือ
<laughs>
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวตอนเบิ่งให้น้องส้มตำพริกแกงแล้วกันเด้อจ้ะเด้อจะมาแกงให้เบิ่งเด้อ
พริกตำ จาก น้องส้มตำพริกแกงเสร็จน้องส้มก็จะมา แกง บักบวบใส่ปลาแล้วจ้าอันดับแรกก็ เอาพริกแกงลงไปจ้ะ ต่อไปก็จะปลาร้าจ้า หอมคักปลาร้า ต่อมาก็จะผงชูรสจ้า ให้หม้อเดือดจ้าเราค่อยเอาปลาที่แกะไว้ลงหม้อน้องส้มกะฮ้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าน้องส้มจะเอาปลาลงจ้า
นี่ จ้ะ
เราบ่ต้องรอให้ปลาสุกจ้าเพราะว่าปลากะสุกแล้วแล้วเราค่อยสิเอาบักบวบลงจ้า
แมว แมวกินปลาย่าง
<laughs> ฝากไปติดตามเมนูต่อไปจ้า
ปลากระสุกเรียบร้อยแล้วจ้ากับบักบวบ อีนี่ก็จะไปตัวเหล้าใส่บัดนี้ ไปตัวเหล้าเพิ่มความหอม ให้อาหารน่ารับประทานอีก นี่จ้ะอาหารอีสานบ้านเฮา จังแซ่บจังนัว
ใส่เกลือ
ไปในแมง นัวบ่นัวบุ ตามด้วยนี่จ้ะเครื่องหอมใบเตย เทซอยจะเลยบัด บ้านนี้มักขัวแต่บ่มักทอด เนี่ยไปละโอเค โอ้ย โอ้หอมใบเตยหอมมาจอย
หอม
เตยถูกก็หอมแล้วมันหอมขึ้นนี่เนาะ เออจ้าบัดนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> อุ้ยจ้าผมมีขาตกแล้ว ติดตามเมนูต่อไป
น้องส้มหนึ่งเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าน้องส้มกระสุกแล้วจ้าน้องส้มจะเอาผักอีตูลาวลงจ้ะ พอดีจะให้มันหอมจ้ะ
จ้ามื้อนี้ก็ขอจบส่ำนี้แล้วจ้าเด้อคลิปเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวมื้อหลังก็เฮ็ดคลิปกินข้าวยังไปเรื่อยๆจ้ะสลับกันไปนั่นแหละ ขอบคุณค่ะ ปิ้ง